ขอหนึ่งไลค์หนึ่งซับหนึ่งแชร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ถึง หนึ่งพัน คนด้วยนะคะ คุณเคยได้รับสายไม่ได้รับจากเบอร์แปลกๆตอนดึกๆบ้างไหมครับ ปีก่อนผมเจอศพผู้หญิงคนหนึ่ง เธอนั่งเสียชีวิตอยู่ในสวนร้างท้ายหมู่บ้าน ตอนนั้นผมหันไปเห็นหน้าจอมือถือเธอเปิดค้างไว้ เหมือนกำลังจะโทรหาใครสักคน ผมเลยลองหยิบมือถือของเธอขึ้นมา กดโทรไปที่เบอร์หนึ่งในเครื่องของเธอ เพื่ออาจจะมีคนรู้จักรับสาย แต่ไม่มีใครตอบรับสักคนเลย ระหว่างที่ผมยืนรอ ตรงนั้นเงียบผิดปกติมาก เหมือนเสียงแมลงยังหยุดบิน พอตำรวจมาถึง ผมจะเอาโทรศัพท์ให้ แต่โทรศัพท์ของเธอกลับหายไปจากที่เกิดเหตุ ทั้งที่ผมวางไว้กับมือ หลังจากวันนั้น ผมพยายามลืมเรื่องนี้ เพราะคิดว่าคงเป็นแค่เรื่องน่าสะพรึงที่บังเอิญผ่านมา จนกระทั่งเมื่อไม่กี่วันก่อนตอนตีสามครึ่ง เบอร์เดิม เบอร์ที่ผมเคยโทรออกจากมือถือของผู้หญิงคนนั้น ดันโทรเข้ามาหาผม แต่บนหน้าจอไม่ขึ้นชื่อ ไม่ขึ้นโปรไฟล์ เบอร์เหมือนเลือนหายไปจากระบบ แต่กลับขึ้นข้อความว่า สายที่คุณไม่ได้รับเมื่อปีที่แล้ว ผมกดรับไปเพราะทั้งง่วงและสับสน แล้วในความเงียบสนิท ผมได้ยินเสียงเพียงหายใจเบาๆ อยู่ใกล้ๆหู เหมือนมีใครยืนอยู่ข้างๆ จากนั้นเสียงกระซิบแผ่วๆก็ดังขึ้น เจอฉันหรือยัง ผมรีบกดวางทันที แต่พอจะโทรกลับเบอร์นั้นไม่อยู่ในประวัติอีกแล้ว เหมือนไม่เคยมีเบอร์นี้มาก่อน แล้วข้อความเดียวที่ปรากฏบนหน้าจอ คือคำว่า ฉันอยู่นี่แล้ว เหมือนเธอไม่ได้อยู่ในโทรศัพท์อีกต่อไป แต่เธออยู่ข้างๆผมแล้ว จริงๆ